ถ้าวันนั้นผมไม่ได้เข้าไปในป่า ไปต่อสู้กับพวกลักลอบตัดไม้ แล้วก็โดนพวกมันยิงเอา ผมก็คงไม่ต้องไปโรงพยาบาล แล้วผมก็คงไม่ได้เจอคุณหมอแสนสวย แล้วก็แสนดีอย่างคุณ ต้องขอบคุณพวกมันจริงๆ
นายนี่เชื่อมโยงเรื่องราวได้เป็นคุ้งเป็นแคว
แหม สับแสงคุณหมอพิมพ์แพรของผมเนี่ย ช่างเข้ากับบรรยากาศตอนนี้จริงๆนะครับ เป็นคุ้งเป็นแคว
ทำไมอ่ะก็เนี่ยแม่น้ำแคว ลำน้ำใหญ่แล้วก็เป็นสายธารของชาวกาญจนบุรี แล้วฉันก็เป็นคนที่นี่ทำไมฉันจะรู้จักคุ้งรู้จักแควไม่ได้
ทุกอย่างของหมอเนี่ย มันต้องมีเหตุมีผลเหมือนวิทยาศาสตร์ตลอดเลยนะครับ
ใช่
มีอะไรเลยครับ
ก็ ก็ฉันรู้สึกว่า ทำไมนายถึง เหมือนกับ ติดตามฉันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วตอนโตก็ยังเหมือนว่านายอยู่ใกล้ๆฉันตลอดเลยอะ
คุณเชื่อในพรหมลิขิตไหม
ทำไมอะ
ทำไมคุณถึงมาเป็นหมอล่ะครับ
ก็เพราะว่าฉันชอบช่วยเหลือคนป่วยคนเจ็บ แล้วนายล่ะทำไมถึงมาเป็นผู้พิทักษ์ป่า
เพราะป่าไม้คือลมหายใจของชาติ ถ้าชาติไม่มีป่าไม้ ลมหายใจของชาติก็จะขาดสิ้นไป และผมก็จะไม่ได้เจอคุณหมอพิมพ์แพ้ที่ผมหลงรักที่สุด
เชื่อมโยงเก่งมาก
เป็นคุ้งเป็นแคว
เป็นคุ้งเป็นแคว
คุณหมอ ผมรักคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ที่คอยดูแลฉัน
แค่นี้เหรอ
ก็
หืม
ฉันก็รักนายด้วย
ต้องกอด
อืมโลก
ออกมา โอ้ยหวานเกิน
โอ้โห
จบสักที
อะไรจบเหรอ
ก็ happy ไง
แมกไม้สาย